มาจ้ามาจ้าอุ๋มอิ๋มมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำเมนูไข่คั่วน้ำปลาทำง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมาก
ถ้ายังไม่เคยกินแนะนำให้ลองทำเลยที่บ้านอิ่มชอบกินเมนูไข่มากเวลาซื้อทีซื้อเป็นแผงแล้วก็เก็บใส่กล่องแบบนี้เลย
มาทำพริกน้ำปลากันก่อนเลย อิ่มจะใส่หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแดงจินดาซอยเป็นชิ้นเอาไว้ เคล็ดไม่ลับทำพริกน้ำปลาไม่อยากให้พริกดำให้ใส่พริกลงไปก่อนแล้วก็บีบน้ำมะนาวเอาไว้
แช่ไว้
ประมาณ ห้า นาทีแล้วใส่อย่างอื่นลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาบีบมะนาวนิดหน่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปใช้ไข่เป็ดลงไปผสมกับไข่ไก่ด้วยจะได้เพิ่มความมันแล้วก็ความกรอบ ทอดให้ความสุกตามชอบแล้วก็เทน้ำปลาลงไปที่ข้างกระทะแบบนี้กลิ่นจะได้หอมๆพอเสร็จแล้วก็โปะลงไปบนข้าวสวยร้อนๆ
ถ้าสนใจอยากตามของคุณภาพดีราคาย่อมเยาวกล่องเก็บไข่ชุดมีดมินิมอลกระทะลื่นมินิมอลไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
จิ้ม เสร็จแล้วค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะอิ่มก็จะกินยั่วไปสักหนึ่งกลุ่มเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงหิวไหมอะขอโทษจริงๆนะ
แล้ว ต้อง